เราจะมาทำการเปิดปิด ฝาแบตเตอรี่ครับ โดยใช้เหรียญ10ครับผม ท่านสังเกตนะแบตเตอรี่ที่ว่าเป็นแบตน้ำนะครับ มันจะมี เครื่องหมายบวก เป็นที่เปิดเนาะ ถ้าเรามาชาร์จหรือมาเติมไฟครับ ใช้เหรียญ10ครับผม เหรียญ10เหรียญ5ใช้ได้ ใช้ล็อกแล้วก็บิดเลยครับ เปิดปิดง่ายครับผม แล้วก็เกลียวไม่เสียด้วย เทคนิคดีๆครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ผมมาครับผม